ครูทุกคนนะครับที่ติวในกลุ่มลับ นะครับ ติวสอบตำรวจออนไลน์นะครับนะที่ติวในกลุ่มลับในกลุ่ม Facebook นะครับนะ น้องคนไหนที่สนใจนะครับจะเรียนออนไลน์ติวสอบตำรวจทุกสายงานกับครูโอ๊คก็ สามารถทักทายกันมาได้นะครับนะ นะครับก็สมัครง่ายนิดเดียวนะครับช่วงนี้ครูโอ๊คมีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับนะ ก็ติดตามในเพจสอบนายสิบตำรวจอโอ๊คได้เลยนะครับนะใครก็ทักมาใน inbox ก็ได้หรือ ทักใน ดี เอ็ม มาก็ได้นะครับ โอเคครับก็มาดูต่อใน test กฎหมายชุดที่สองนะครับนะ ดูข้อแรกนะครับโจทย์ก็ถามบอกว่าผู้ซื้อ ผู้เช่าซื้อนะครับอาจบอกเลิกสัญญาโดยวิธีตามก็ได้ ต้องเข้าใจความหมายของผู้เช่าซื้อก่อนนะครับ สัญญาเช่าซื้อเนี่ยแปลว่า ผู้เช่าซื้อเนี่ยตามสัญญานะครับตามสัญญา จะต้องจ่ายเงิน เป็นงวดงวดไป ตามที่ระบุไว้ในสัญญา ตามที่ระบุไว้นะครับ จนครบ นะครับ ผู้ให้เช่าซื้อ จึงจะโอนกรรมสิทธิ์ ให้แก่ผู้เช่าซื้อ นะครับอันนี้คือ ตามสัญญานะครับคือผู้เช่าซื้อก็คือ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ภาษาชาวบ้านก็คือ สมมติอาจารย์ นะครับไปเช่าซื้อรถยนต์มาหนึ่งคัน อาจารย์เป็นผู้เช่าซื้อไฟแนนซ์จะเป็นผู้ให้ผู้ให้เช่าซื้อ นะครับ ไฟแนนซ์บอกว่าให้อาจารย์ผ่อนครบ ผ่อนครบสี่สิบแปดงวดสมมุติว่างวดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พออาจารย์จ่ายครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสี่สิบแปดงวดปุ๊บ นะครับบริษัทไฟแนนซ์เป็นผู้ให้เช่าซื้อจึงจะโอนกรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันนั้น เป็นชื่อของอาจารย์นะครับนะอันนี้ก็คือสรุปง่ายๆให้ฟังนะครับนะ ทีนี้เขาบอกว่าผู้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญา นะครับสมมุติว่าอาจารย์เช่าซื้อรถยนต์คันนี้อาจารย์ผ่อนต่อไม่ไหวแล้วอาจารย์จะทำยังไงนะครับ อาจารย์ก็ต้องนำเอาต้องนำรถยนต์คันนี้ไปคืนให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อ หรือเอานำรถยนต์คันนี้ไปคืนให้แก่บริษัทไฟแนนซ์นั่นเอง นะครับก็ตอบข้อขอควายครับ นะครับนำทรัพย์ทรัพย์คือรถยนต์นะครับ คืนให้แก่บริษัทไฟแนนซ์นะครับ บริษัทไฟแนนซ์ก็เช่น อาจจะเป็นบริษัทที่เขา อะไร พวกออโต้ทั้งหลายอ่ะพวก Car for Cash อะไรพวกเนี้ยอาจารย์ก็เอารถไปคืนเขา แล้วก็บอกว่าเนี่ย ผมขอบอกเลิกสัญญาเช่าซื้ออันนี้นะครับนำทรัพย์ทรัพย์ในที่นี้คือรถนะ ตามที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในข้อที่สองนะครับ